Honda นะคะ HRV นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ Smart Keyless นะคะ ตัวนี้กดเปิดได้เลยนะคะ เน้นความสะดวกสบายมากขึ้น แบรนด์ Honda นะคะ คันนี้รองรับ อี แปดห้า นะคะ เน้นความประหยัดมากขึ้นนะ เบาะนะคะ สามารถพับแยก สี่สิบ หกสิบ ได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ราคาตอนนี้นะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะคะ กับเต็นท์รถ TK GOODCAR นะคะ วันนี้จะมีรุ่นไหนมาแนะนำมาดูกันเลยค่ะค่ะคันที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ จะเป็นนะคะ Honda นะคะ HRV นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ลูกค้ามาดูกันเลยว่าตัวนี้เหมาะกับลูกค้าอะไรบ้าง ก็คือลูกค้าสำหรับใช้ชีวิตประจำตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือขับขี่ได้ง่ายๆ และปลอดภัยด้วย มาดูนี่เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ ออกแบบมาอย่างโฉบเฉี่ยวนะคะ เข้ากับตัวรถนะคะ โฉบเฉี่ยวสวยงามมากค่ะ แล้วมาดูตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ออกแบบมาเพื่อรองรับกับด้านหน้านะคะ ทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมด้วยสเกิร์ตนะคะ เข้าชุดกันมากเลย ล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ แล้วก็ยางใหม่นะคะ พร้อมขับ สี่ เส้น ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ตัดด้วยตัวโครเมียมนะคะ สีเงินตัวนี้เน้นความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะจะฝังอยู่ในตัวกระจกเลยนะ ทำให้แบบว่าเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์นะคะ และสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะ ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ Smart Keyless นะคะ ตัวนี้กดเปิดได้เลยนะคะ เน้นความสะดวกสบายมากขึ้น ไฟท้ายนะคะ เน้นความโดดเด่นสวยงามมากนะคะ อันนี้นะคะรุ่น HRV ชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็แบรนด์ Honda นะคะ คันนี้รองรับ อี แปดห้า นะคะ เน้นความประหยัดมากขึ้นนะ ตัวนี้นะคะ มาด้วยชุดแต่งนะคะ ตัวสครับเพจหลังนะ เน้นความสวยงามนะคะ ตรงนี้ ดูแล้วมันจะแววๆ ดูมีอะไรอะไรดีเนาะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ฝาท้ายนะคะ สภาพ สวยงามมากๆนะคะคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการแกะหรือลอกนะคะ หรือเป็นรอยหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะ สภาพแบบพร้อมใช้งานมากเลยค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะคันนี้ มาพร้อมด้วยถาดท้ายนะคะ แต่งมาให้เลยนี่นะคะ ชุด เปลี่ยนล้อนะ แล้วก็ล้ออะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะ นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะคันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เบาะนะคะสามารถพับแยก สี่สิบ หกสิบ ได้เลยนะ แบบนี้นะคะ เวลาเรามีสิ่งของนะ หรือ ของเยอะๆ หรือใดๆก็แล้วแต่สัมภาระของเรานะ เราสามารถพับเบาะนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้สบายจริงๆค่ะอ่าแล้วก็นะคะรถคันนี้นะคะไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รอยเม็ดอาร์คที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่สามารถทำขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นนะคะรถคันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คันนี้นะคะ เจ้าของดูแลดีมาก ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือใดๆมาทั้งสิ้นนะคะน็อตเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดนะ ไม่มีการแกะตัดต่อหรือเปลี่ยนใดๆมานะคะ มาดูเลยค่ะ สภาพเครื่องเดิมสวยงามมากๆ อันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้ ด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ อ่า มา ตัวนี้นะคะ คอนโซลนะคะออกแบบเรียบหรูนะคะเน้นการใช้งานเป็นหลักนะทุกอย่างนะคะจะอยู่รอบตัวนะคะแอร์นะคะเรียงตัวกัน สามช่องนะคะเพื่อให้ แอร์นะคะไปด้านหลังนะคะด้านหลังห้องผู้โดยสารทำให้ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะไม่ร้อนนะหน้าจอระบบสัมผัสนะคะตัวนี้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเน้น การใช้งานได้ง่ายรวดเร็วนะคะโดยที่เราไม่ต้องหันซ้ายหันขวาแล้วก็แตะนั่นแตะนี่เพื่อตั้งค่าตัวรถนะคะ คอนโซลการบอกเลขไมล์นะคะอัตราการเร่งดูได้ง่ายๆเลยค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายมากๆกับการใช้งานนะคะเกียร์อัตโนมัตินะคะตรงนี้เบรกไฟฟ้านะคะเป็นเบรกมือนะง่ายต่อการใช้งานค่ะห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เบาะทำด้วยหนังนะคะ ออกแบบมา โอบกระชับนะ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะกับสรีระทุกรุ่นทุกวัยนะคะ สวยงามด้วยนะคะ การตัดเย็บ มาค่ะ เดี๋ยวตุนจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ นั่งจริงๆไม่ได้ไม่ไม่ได้อึดอัดนะ ก็คือนั่งได้นะคะสามคนนะ ครอบครัวหนึ่งนะคะห้าคนสบายๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะก็คือเหมาะสำหรับรถครอบครัว รถที่ลูกค้า ใช้ในชีวิตประจำวันขับไปทำงานขับไปรับลูกหลานที่โรงเรียนหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ในการทำกิจการร่วมกันของครอบครัวเนอะนั่งแล้วไม่อึดอัดขับสบายก็คือแนะนำคันนี้เลยนะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ ราคาตอนนี้นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็เรานะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้ามีอาชีพอะไรทำอะไรนะคะ ติดต่อมาที่เราหรือว่าทักเข้ามาในเพจนะคะ รถรุ่นนี้ผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน นะ นะคะ ก็คือผ่อนสบายๆเลยค่ะลูกค้า ไฟแนนซ์นะคะที่รับจัดเรามีรองรับทั้งธนาคารแล้วก็ลิสซิ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาทางร้านเรานะคะ ทาง TK Good Car สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ